พื้นฐานในเรื่องของร่างกายมนุษย์ การแพทย์แผนไทยก็จะมุ่งเน้นอยู่ที่เบญจมหาภูตรูป ก็คือธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ แล้วก็อากาศธาตุ โดยการทำงานของธาตุเนี่ยจะมีกฎของธาตุ มีคุณลักษณะ มีคุณสมบัติ มีปฏิสัมพันธ์กันเพื่อให้ร่างกายเราเกิดความสมดุลขึ้นมา ซึ่งความสมดุลเนี่ยก็ทำให้เกิดสุขภาพ การที่มันจะทำงานได้หรือไม่ได้เนี่ยมันมีกลไกกำกับที่ชื่อว่าตรีธาตุ ซึ่งตรีธาตุเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยปิตตะกำกับธาตุไฟ วาตะกำกับธาตุลม แล้วก็เสมหะกำกับธาตุน้ำ ถ้ามันมีความผิดปกติแปรปรวนไปเนี่ยมันจะเกิดผลเสียยังไงเนี่ยผมก็ได้เล่าให้ฟังไปแล้วว่า ถ้าปิตตะเนี่ยก็อาจจะเกิดผลเสียหรืออาการให้เห็นได้ถึง 40 อาการ ถ้าเป็นวาตะก็ได้ถึง 80 อาการ ถ้าได้เป็นเสมหะก็ได้ถึง 20 อาการ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาการที่ถูกบันทึกไปเนี่ยอาจจะไม่ได้บันทึกไว้ครอบคลุมทั้งหมด เราสามารถที่จะวิเคราะห์โดยการตรวจวินิจฉัยร่างกายของผู้ป่วย ลักษณะของอาการแสดงที่เกิดขึ้นได้ คือถ้าเกิดมีปิตตะกำเริบเนี่ยมันจะไปรบกวนกับกระบวนการเผาผลาญกระบวนการเมตาบอลิซึมกระบวนการดูดซึมอาหาร แต่ถ้าเป็นวาตะกำเริบมันจะไปรบกวนเกี่ยวกับการเสื่อมสลาย นะมันอาจจะมีการเสื่อมสลายที่มากเกินควรหรือน้อยเกินควร ในขณะที่ถ้าเสมหะกำเริบเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการเสริมสร้าง ที่มากเกินควรหรือน้อยเกินควรเช่นกัน มาคลิปนี้เราจะเริ่มกับว่าอ้าวแล้วถ้าเราจะตรวจร่างกายคนไข้ นะฮะเราจะตรวจร่างกายคนไข้เรามาตรวจจับที่เบญจมหาภูตรูปเบญจมหาภูตรูปก็จะมีธาตุดิน ธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟและอากาศธาตุสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะเริ่มจากธาตุไฟครับเราจะมาดูกันซิว่าถ้าธาตุไฟเกิดความผิดปกติ นะเกิดความกำเริบเกิดการหย่อนเกิดการพิการเนี่ย มันจะทำให้เกิดความผิดปกติอะไรกับร่างกายของคนเราบ้าง